สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หยิบเรื่องราวข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของคุณเอ๋มิรามาอัปเดตกันครับ ล่าสุดครับเอ๋มิราเข้าพิธีหมั้นแฟนหนุ่มวันนี้อวดแหวนล้ำค่าพร้อมเริ่มชีวิตใหม่ เอ๋มิราขอ move on เริ่มชีวิตใหม่ ถือฤกษ์ดีหมั้นแฟนหนุ่มวันนี้ เผยแหวนสุดล้ำค่าของขวัญจากทนาย แพนจัดงานพิธีแต่งงานอีกครั้ง เรียกว่าช่วงที่ผ่านมาครับเจอมรสุมชีวิตหนักๆจริงๆครับสำหรับนักร้องสาวเอ๋มิราที่มีปัญหาขัดแย้งกับอดีตสามีจนถึงขั้นฟ้องร้อง แต่เจ้าตัวก็ยังได้กำลังใจดีๆจากทั้งแฟนหนุ่มคนปัจจุบันและลูกชายคอยเคียงข้าง ล่าสุดคุณเอ๋ก็ออกมาประกาศข่าวดีว่าได้ฤกษ์ดีเวลา เก้านาฬิกาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เข้าพิธีมั่นหมายกับแฟนหนุ่มโดยจัดเป็นพิธีเล็กๆพร้อมทั้งเผยแหวนมั่นซึ่งเป็นของขวัญจากทนายเก่งทนายคู่บุญที่ทำคดีให้ซึ่งมอบให้เจ้าตัวเป็นสมบัติติดตัวต่อไปโดยเอ๋เปิดเผยว่าพรุ่งนี้แล้วสินะพิธีมั่น ยี่สิบเอ็ดทับศูนย์เจ็ดทับหกห้า เวลา เก้านาฬิกาณบ้านผาสุกขอบคุณแหวนเพชรของขวัญวันมั่นจากพี่ทนายเก่งและพี่ปุ๊กกี้พี่ปุ๊กบอกให้เป็นสมบัติติดตัวไว้มรดกชิ้นนี้พี่ทนายเก่งอนุมัติมาหนูจะเก็บรักษาไว้อย่างดีขอบคุณมากๆนะคะที่รักและเอ็นดูหนูกับปุ๊ปปั๊บแฮชแท็กรักพี่เก่งกับพี่ปุ๊กมากนะคะเราจัดงานเล็กๆมีแค่พี่ๆและญาติๆกันไม่ได้เรียนเชิญใครขอเรียนเชิญไว้วันแต่งงานทำบ้านเสร็จขึ้นบ้านใหม่จะเชิญทุกคนนะคะแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสะดวกจะมาพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญมาถ่ายรูปกันนะคะ แหมงานนี้แฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมของเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอบคุณข้อมูล Facebook มิราชนวิไลวานิชอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหยิบข่าวต่างๆมาอัปเดตให้คุณได้ติดตามไม่ตกเทรนด์ขอบคุณครับ